ต้นไหนหมอช้างอยู่
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ ตอนนี้ หมอหมอก็มาดูอาการให้พี่เบนซ์นะคะ
เชื่อหมอ
เดี๋ยวก็จะได้ไปเอายานะคะแม่แม่
ถ้าผู้หญิงมันไม่ทำมันชอบผู้หญิง
นี่นะคะ คุณหมอก็มาดูอาการให้ก่อนนะคะ เบื้องต้น หมอจะให้ไปเอายานะคะแม่แม่
แล้วก็หมอยานวด พอ ขามันไม่ดีมันตกมันตกรถเมื่อวาน ถอยหลัง
นี่นะคะ คุณหมอก็มาได้สักพักแล้วนะคะคุณแม่
ถอยออกไปเงินมัน มันลงไม่ได้ที่มันลงได้
เดี๋ยวก็จะได้ไปเอายานะคะ พี่เบนซ์ของเราก็กินหญ้านะคะ นี่นะคะ คุณหมอก็แวะมาฝั่งนี้พอดีนะคะ ก็เลยได้มาดูอาการให้พี่เบนซ์นะคะ เดี๋ยวก็จะได้ไปเอายาที่โรงพยาบาลนะคะ มา รักษาพี่เบนซ์ต่อนะคะ มาทายให้พี่เบนซ์ต่อนะคะ
ต่อนะคะ หลังจากที่คุณหมอมาเมื่อเช้านะคะ เราก็ได้ไปเอายามาแล้วนะคะแม่แม่
โอ้
นอนหมอล้างหรือเท่
อันนี้แช่ล้างแล้วก็ถูๆนี่นะคะ ก็เป็นยานะคะแม่แม่ที่คุณหมอให้มานะคะ นี่นะคะ
แห้งสิหมอ
เราก็ไปเอามาแล้วนะคะ
อ๋อนี่ เออพี่เพชร
ไม่ตีฟองหรอบอ
ตีแล้วเนี่ยตีในตัวเลยนะเอานิ่งเด้อนิ่งๆเลยเด้อพี่เพชรเด้อ
แล้วก็ทำการล้างแผลให้พี่เบ้นนะคะแม่แม่
เดี๋ยวพี่นะ วนกินเลยนั่นนิ่งแล้วก็กินไหม มันเป็นยาอะไร ไม่พลาด เขาเรียกยาอะไรรู้ไหม ไม่เจ็บนะถ้าไม่เจ็บจะทำตรงนี้เห็นไหมขาหลังไฟห้าง
ไม่รู้
ถ้าเจ็บจะหนีแหละยกขาหนีเลย
เช้าคุณหมอมาพอดีก็คุณหมอบอกให้ไปเอายานะคะคุณหมอก็มาดูอาการ
ให้หมอดู ดีมีแต่หมอผู้หญิง
พี่เบ้นนะคะ
นะ มีแต่หมอผู้หญิงเลยเขาไม่ใส่ชุดหมอมาด้วยแหละเราก็เลยเรียกเขามาดูเลยเขามาดูช้างบ้านข้างๆเพราะว่าช้างตัวนั้นเขาจะเอาไปผสมเทียม เขาแวะมาประจำเราก็เลยไปบอกหมอให้มาดูพอดีเลยมีแต่ผู้หญิง ไม่ได้ใส่ชุดหมอถ้าใส่ชุดหมอมันมีกลิ่นยาเข้าไม่ได้
คุณหมอบอกว่าตัวไหนที่อันนี้ดึงออกให้หมดเลยขน
หูดึงออกไม่ได้หรอกต้องให้เปื่อยเฮานิ่งไอ
ไม่ใช่ตัวไหนที่จะหลุดแล้วหมอให้ดึงออกเลย
ไม่รู้ว่าต้องแกะตอนนั้นออกต้องให้เปื่อยอันนี้มันจะเปื่อยไหม นี่ อย่าไปอยู่ใต้ตรงนี้ยาเขาตาย เอาไปเป็นห้อง
นี่นะคะเราก็ทำการ
เจ็บยัง นี่ตรงนี้เจ็บนี่เห็นไหมถ้าเจ็บไม่ไปห้างเห็นไหม นี่อาการเจ็บพี่เบนซ์เขาจะทำอย่างนี้
นี่นะคะ นี่คือตัวล่อของพี่เว้นนะคะกินไม้ไผ่
นี่ถ้าเจ็บปุ๊บยกขา ดึงคางหนีเลย เอาให้ทูด้นบ่ ท่านาง เขาให้ถูนานไหม โอ้ยพี่เบนเอ้ย นี่ เอานี่เอา อันนี้ทิ้งเลยบอลเราใช้นั่น อ่ะ วิ่งไหม แต่ก็ล้างน้ำเปล่าวะนะ
ใช่แล้ว
พอแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ
แล้วแต่เลย
พอแล้ววะ
หรือว่าถูให้
เอา
อันนั้นก่อนก็ได้
ถูใส่เยอะโพดยาเรา นิ่ง ใส่น้อยๆก็ได้แล้วก็ถูเอาตอนนี้จะได้ใช้ได้นานๆหมดก็ไปพอใหม่เนาะ เอานี่ไง โอ้ยคุณพ่อ
นี่นะคะจะกินไม้ไผ่อย่างเดียวนะคะ เราก็ ทายาให้พี่เบ้นนะคะแม่แม่
ไม่กี่ยังไป เอ้า
ล้างเสร็จแล้วก็อันนั้น
นี่
คุณหมอให้เทเบตาดีนผสมน้ำแล้วก็แช่ไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
ไปเอาคู่นั้นมาวะ คู่ศาสตร์นะ บนสูงขึ้นดีๆแล้วสูงขึ้นอีก สูงขึ้นหอบเอากินเลย บนสูงขึ้นกินเลย
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังแช่
บนสูงแล้วบนสูงละ
แช่เบตาดีนนะคะแม่แม่หลังจากที่เราแช่น้ำยาที่หมอให้มาเสร็จแล้วนะคะ
เอาไป อร่อยกำลังเขียวๆเลยเนี่ย
อันนี้ก็เป็นยาเบตาดีนนะคะ ห้าถึงสิบนาทีนะคะแม่แม่จ๋า
อยู่บนบ้านมันจะมีเหมือนเบตาดีนเขาเรียกอะไรนะที่เราได้
นั่นแหละ แต่หมอไม่ได้เรียกเหมือนเรานะหมอเขาเรียกอีกตัวหนึ่ง
มันมีสองสามอย่างนะชื่อไม่เหมือนกันนะดูให้ดีเลย
ชื่อไม่เหมือนกันแต่ว่าเหมือนตัวยามันเหมือนกัน
แต่สีเดียวเหมือนกัน บนสูงบนบางตัวมันจะมีของเชื้อราอะไรที่เรามาแช่ขาม้าแต่ก่อน ชื่ออะไรบนสูงบน เจ๊ถอยมาบนสูงขึ้นมาหอบเอาเร็วๆ บนสูงหอบเอาเร็วๆกินเลยนั่นเขียวๆนั่นปลูกเอาไว้ให้กินโดยเฉพาะเลยรดน้ำให้
นี่นะคะ
สูงขึ้นหอบเอาดึงกินให้หมดเลยเร็วๆดึงกินเลย ถ้าไม่ตายเลยอันนี้พระท่านได้ตัดออกแต่งมันงามครับ ปลูกไว้นานเล่นบลอดเนาะ อะไรจริงๆบนสูงบนเราบนเร็ว เร็วเร็วหอบเอากินเร็วเร็ว กินบนนี่ บนสูงขวาไป ถอยขวาบนสูงเบนฟ้า เบนฟ้าไปบนสูงบนสูง สูงขึ้น บนสูงเร็วเร็วหอบเอาเร็ว สูงขึ้นเลย เออเบน ตายไป สูงเลยดิ เออถอยเหยียบเอาหลักหักเด้อถอยยืนซ้าย เอ็นแอร์ทีเลยดิถอยยืนซ้ายไป เอ็นแอร์เหาะแล้วสิถอยสิ ตาย ไป บนสูงบน เอา สูงเร็ว ถอยบนสูง ถอยเร็วถอยมา บนสูงดิเออบนสูงของเอาเร็ว สูงขึ้นอีก เออบนสูงยกขึ้นเลย ดึงลงมาขึ้นเลย ลมแห้ง สูงมาเร็ว ขึ้นเลย
ลมนะคะแม่แม่ลมทั้งวันเลยนะคะวันนี้
ไม่หายลมไปแล้ววันแล้วเนาะ
อากาศลมนะคะ
ถอยอีกหน่อยนึงว่ะ
ลมหนาวนะคะลมเย็น
ต้องตัดทั้งนี้ออกหมด
ลมแรงด้วยนะคะแม่แม่ เราก็กำลังแช่เบตาดีนนะคะ
พอหรือยัง ขยับ พอหรือยัง
อย่าให้ถึงห้านาทีก่อน
มาดูนี่ใกล้ๆขึ้นขาวอยู่
นี่นะคะพอได้ ของคุณหมอมาก็จะเป็นยานะคะยาตัวนี้เหมือน ขาวๆนี้เหมือนเซลล์ตายเลยเนาะ
อืม
นี่นะคะแม่แม่
ไอคือยิงอาทิตย์นี่ เห็นไหมที่เราแช่เบตาดีนกันเบตาดีนผสมน้ำ ถอย ตัวนั้นจะเป็นอะไรถ้าเราไม่แคะอย่างขาม้าถ้าเราไม่แคะมันจะเน่าใช่ไหมที่กีบก็ต้องแช่อะไรนะด่างทับทิมกันบ่สีน้ำเงินแล้วก็มาแช่เบตาดีนอีกรอบหนึ่งข้างละสามสิบนาทีป้า ห้วยขโมยกินนั่นแล้วถอย ถอยมาเลยห้ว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 ย ป้าเลยพี่เบนขโมยกินนั่นเลยได้นั่น รู เห็นไหมนี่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 สาเหตุที่เป็นก็คือนี่เห็นไหมนี่ มองเห็นไหม เส้นเล็กๆนี่ไหมเห็นไหม คดพอเราแกะปุ๊บก็ดันออกมาแล้วเห็นไหมเมื่อวานเห็นไหมเส้นเล็กนี่ ตรงนี้ยังมี
นี่นะคะแม่แม่อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนเซลล์มันจะขึ้นมาใหม่เนาะตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันตายแล้ว
นี่เออ หางหาง เออ อืมนี่นี่นี่หางเห็นไหมนี่ หางตัวที่ว่าอันนั้นเห็นบ่
หนีบออกว่ะ
เออหนีบเห็ดยัง ตัวนี้หนีบกระเดือดเลยเนาะ
กระมก
ตัวที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้นี่
กระมกให้หนีบออกเลยถ้าถ้าจะหลุด
หนีบออกยังไงไม่หลุดจงว่าตัวขึ้นใหม่นี่ถ้าตัวจะหลุดจะเป็นอย่างนี้นี่ จะไม่ตรงคดๆเห็นไหมหางมันไม่สมบูรณ์เห็นไหมคดๆเห็นนะ เป็นหยักๆนี่หางไม่สมบูรณ์เห็นไหมนี่จะเป็นหยักๆอย่างนี้นี่คดๆนี่เห็นไหมนี่ อืมดันออกมาได้กว่าจะดันออกได้ นี่ตัวนี้นี่ดึงออกบ้างออกบ่ค่อยๆเด้อถ้าว่าไม่ออกอย่าฝืนเด้อ ออกบ่เชื่อหรือไหมเชื่อไหม
นี่นะคะ
คดๆถ้าว่าหางสมบูรณ์จะต้องตรงแนวเลย ถ้าหางไม่สมบูรณ์มันจะเป็นหยัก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 มีอีกเนี่ยแช่นานๆเดี๋ยวก็เห็นอีก
มูหน่อยๆนั่นก็ออกได้คันดึงนั่น
อืม ตัวนี้ตัวใหม่ไม่ออก นี่ตัวนี้ไหมอย่างนี่ ท่องไหมไหม ค่อยๆด้วยถ้าอย่าฝืนด้วยอย่าท่องครั้งด้วยอีกเจียงอี
นี่นะ
เออลองหน่อยๆขยับขยับดูออกไหม ไม่ออกอย่าดึงอย่าดึง ไม่ออก ต้องแช่สมือต้องค่อยๆดึงเห็นไหมนี่ ตัวที่ออกไม่ได้เห็นไหมเริ่มเราแกะเริ่มเห็นแล้วเห็นไหมลากที่ว่าดันออกไม่ได้หลุดหมดแล้วพวกนี้นี่
แค่นี้ไหมแกะแค่นี้หรอแต่นี่
นี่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 ลากที่ดันออกไม่ได้ เห็นไหม เดี๋ยวพอเราแช่ทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็นั่น ต้องซื้อเน็บมาใหม่ อืมก็ดี เอ้า
ขูดไอ้นางอันนี้ไอ้หรอ
เออจะขูดอยู่
เซลล์ตายอ่ะ
ต้องเอาแหนบแข็งๆหน่อย แหนบอันนั้นอ่อน หมอดงหมอเราชี้ให้ดูเนาะ หมอเขาไม่เคยดูใกล้ๆอย่างนี้ ก็คุยกับหมอหมอเขามียาแต่เรา มีประสบการณ์ ป้าโอ้ไปกินพันยาแล้วป้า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 เลยป้าเลย ป้าอะไรเด้อ บนสูงหอบเอากินกับใครมัน นี่นี่นี่ออกอีกแล้ว
อ๋อ อันไหนที่จะออกแล้วหมอให้ดึงออกให้หมดเลย
เอ้า นี่เขาออกเนี่ย เนี่ย
นี่นะคะ เราแช่เวตาดีนเสร็จแล้วนะคะแม่ๆ ต่อไปเราก็จะล้างน้ำเกลือนะคะ
ถ้าน้ำเกลือชิมเกียจะไม่บื้นเลย ฮัลโหล
บืน ล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็จะได้ทายานะคะ
เอานี่ นี่ ไปไปไปในลาวเลย เอานี่เอา นี่ แต่ก่อนเราไม่ได้ล้างน้ำเกลือเราเชื่อแต่เบตาดีนนะ นี่ ใช่ยังไม่ได้เกะตัวนี้คือเหลืองๆแปลกๆแข็งๆและเหลืองๆ
วันนี้ต้องแกะไอ้รอบนี้
จะดึงไม่ออกเออเดี๋ยวค่อยแกะ แกะทุกวันให้เปื่อยไปเรื่อยๆแกะวันละเรื่อยๆแกะเยอะไม่ได้กลัวเจ็บ
พอแล้ววะไหม
นี่ล้างให้เบตาดีนแล้วเลย เอ้า มาดูหมูไฮวานะแน่เข็น
แกะเรื่องไอ้เหรอนะ
ออกทำไมเนี่ยเขาเตียไป อ๋อ
นี่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะ
เปิดบอก
ทายาเหลืองให้พี่เบ้นนะคะแม่แม่จ๋า เราก็ทำไปนะคะ จนกว่า
นี่
แผลพี่เบ้นจะหายนะคะแม่แม่
อ๋อ นิ่ง อ๋อลื่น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  ที่แม่แปะ นี่คือแม่ ใส่ โดนเส้นปวดเลยเจ๊นี่ไง เส้นปวดเราหมดประสิทธิภาพเลย โดนแดดไม่ได้อย่างเดียว โดนแดดแล้วหมดประสิทธิภาพ เนี่ยไม่ลงเวลาเราทา ต้องไล่ เอานี่เอา นี่ เอานี่เอา ตัวนี้ยังเป็นหนาอยู่เลยนะ ยังหนาเนี่ยทำยังไงจะออก โอเค นี่หมอก็ยังไปอยู่จากนี้กัน
นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่จ๋า แล้วก็ล้างแผลใส่ยาให้พี่เบนซ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฝากแม่แม่ติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้พี่เบนซ์ด้วยนะคะที่ช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีค่ะ